بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับ ปัญหาเรื่องราวต่างๆของเรามี108คือมีมากมายที่เราจะต้องเจอพี่น้องครับปัญหาน้ำปัญหาฝน ปัญหาครอบครัวปัญหา งานนะครับบางคนจะจัดงานดีกะพิธีแต่งงานปัญหาเข้ามานะครับ ปัญหาที่จะก่อเกิดที่เราจะวิตกกังวลกับอนาคตกับปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันกับเรื่องของอดีตที่ผ่านมาพี่น้องครับถ้าหากว่าเราเอาปัญหาเอาเรื่องราวต่างๆเนี่ยมาสุมไว้ปรากฏว่ามัน108เยอะมันเยอะมากมายครับแต่ถ้าหากว่าเรามีสิ่งนี้สิ่งเดียวนะฮะ เราจัดการในปัญหาได้เราแก้ไขปัญหาได้สิ่งนั้นคืออะไรฮะ สิ่งนั้นคืออะไรฮะนั้นสิ่งนั้นคือการเสียบปลั๊กกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เสียบปลั๊กกลับไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ครับ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้มีคำถามหนึ่งครับที่คนอาหรับชนบท ครับไม่เคยมีความรู้อะไรมากมาย มาถามว่ายารอซูลุลลอฮ์ ขอให้ท่านบอกฉันสอนฉันถึงสิ่งเดียวสิ่งหนึ่งฮะเมื่อฉันทำแล้วนั้นมันพอเพียงกับฉันแล้ว ก็ไม่ต้องอะไรมากเป็นหลักสำคัญในชีวิตเป็นคีย์กุญแจสำคัญในชีวิตที่จะใช้ชีวิตที่จะรับมือที่จะเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์ที่จะได้รับความสุขความดีความสำเร็จทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย <coughs> ก็กล่าวครับ กุลขอให้ท่านกล่าวเชื่อและทำตามกุลกล่าวแล้วก็เชื่อนะครับ อามันตุบิลละห์ฉันศรัทธากับอัลลอฮ์ ซุมมัสตะกิมต่อมาก็ยืนหยัดอยู่คำนี้ศรัทธากับอัลลอฮ์มุ่งมั่นอยู่กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามันคืออะไรฮะคือการเสียบปลั๊กสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้ถ้าเรามีปัญหามีอุปสรรคถามเสียบปลั๊กกลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าอัลลอฮ์ใช้ให้เรานั้นรับมือกับปัญหาอุปสรรคอย่างไร วันนี้เรามีเรื่องเดือดร้อนวันนี้เรามีความกุ้มอกกุ้มใจวันนี้เรามีความเสียใจ กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเรา พี่น้องครับกับเสียบปลั๊กเลยฮะเสียบปลั๊กสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เสียบปลั๊กคือคิดที่ว่าอัลลอฮ์ใช้ให้เราจัดการในเรื่องนี้อย่างไร นะครับใช้ให้เรานั้นมีวิธีบริหารจัดการอย่างไรมีวิธีเปลี่ยนแปลงอย่างไร นั้นท่านรอซูลุลลอฮ์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยบอกในเรื่องนี้นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ผมเนี่ยคุยแบ่งปันหลายครั้งแล้วพี่น้องครับ อัลลอฮ์ตรัสว่าวะมันยุมินบิลละห์ยะฮดิกัลบะบุคคลใดก็ตามที่อีมานศรัทธามั่นกับอัลลอฮ์อีมานศรัทธามั่นกับอัลลอฮ์คือเสียบปลั๊กกลับไปสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเราพี่น้องครับ ขอให้สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในการรับมือในการแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆนานาให้เกิดขึ้นจากภายในครับภายในเชื่อศรัทธาก่อนและสู่การปฏิบัติ วะมันยุมินบิลละห์ยะฮดิกัลบะ ใครที่อีมานศรัทธามั่นกับอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็ให้ทางรอดทางออกทางสว่างกับเขา บางครั้งปัจจุบันนี้พี่น้องครับเรามีปัญหาอุปสรรคเรามืดหาทางออกไม่เจอมีแต่ปัญหามีแต่ความเครียด มีแต่ความลำบากใจมีแต่ความเศร้าใจ เรื่องราวเต็มไปหมดเลยจากเรื่องเล็กก็ให้กลายเป็นเรื่องใหญ่ คนพูดไม่ดีคน ผิดหูคนดูถูกคนปองร้ายคนทำไม่ดีน้ำท่วมไฟไหม้ฝนแรงเรื่องราวต่างๆมากมายมหาศาลเป็นปัจจัยที่ล้อมรอบตัวเรา สิ่งเดียวที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับเราสิ่งเดียวที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นบอกกับเราวิธีที่จะรับมือที่จะแก้ไขเปลี่ยนแปลงสถานการณ์นั้นๆพี่น้องครับ วะมันยุมินบิลละฮ์ยะฮดิกอลบะ คนศรัทธามั่นกับอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะให้เขา <coughs> มีทางออก อัลลอฮ์จะให้เขานั้นเจอกับทางออกทางแก้ไขปัญหามองในมุมที่อิสลามมองที่อิสลามสอนเอาไว้ อิสลามสอนยังไงพี่น้องครับอิสลามสอนง่ายๆพี่น้องครับหลักการที่เราเคยคุยกัน คือเราแก้ไข ครับน้ำจะท่วมนะครับหน้าที่เราคือทำเหตุปัจจัยก่อนพี่น้องครับ เหตุปัจจัยคือเราป้องกันได้ระดับใดน้ำที่จะมาบ้านเราป้องกันสร้างเขื่อนกันน้ำบ้านเรากระสอบกันน้ำ นะครับในระดับใดทำที่เราสามารถที่จะทำได้ตามกำลังความสามารถของเราไม่สบายหาหมอฉีดยาตามกำลังความสามารถของเรา นะครับเรามีเงินน้อยก็ทำตามความสามารถของเรา นั้นทำแล้วครับอิฮริสอะลามายันฟะอุกะวัสตะอินบิลละห์ ในขณะเดียวกันเราก็ขอดุอากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาควบคู่ไปด้วยหรืออาจจะขอดุอาก่อนทำก่อนก็เป็นสิ่งที่ดีมากเลย ขอดุอากับอัลลอฮฺ ในขณะนี้เรามีปัญหาน้ำกำลังจะท่วม <coughs> น้ำกำลังจะมา ขอกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขณะที่ฝนตกแรงๆน้ำกำลังจะท่วมบ้านเรา อัลลอฮุมะฮาวาไลนาวะลาอะไลนา อัลลอฮ์อย่าให้ฝนที่ตกมานั้นนำมาซึ่งความสูญเสียสิ่งที่ไม่ดีงามเลย เห็นไหมกับขอดุอากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นคือขอจริงๆและไม่ใช่ขอเพียงแค่ครั้งเดียวพี่น้องครับ ขอหลายๆครั้งจิตของเราให้ได้ผูกพันกับอัลลอฮ์เสียบปลั๊กกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงปากขอใจขอแสดงออกถึงความเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าเราต้องอาศัยอัลลอฮ์ชีวิตเราต้องอาศัยอัลลอฮ์ จริงอยู่เราอาจจะทำนะครับหากระสอบทรายกินยาหาหมอเสร็จแล้วข้างในเรานั้นอยู่ 100% ครับว่าอยู่ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์ใช้เราทำสองสิ่งนี้แล้วก็บวกสิ่งที่สามไปนะครับเพราะทำสองสิ่งแล้วคือได้เสียบปลั๊กกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเราก็ มอบกับอัลลอฮ์ แต่ว่ากั้นกับอัลลอฮ์พี่น้องครับมอบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ต้องเครียดแล้วครับ ขณะที่เราจะทำงานนิกะห์แต่งงานมีปัญหานั่นมีปัญหานี่ปัญหาคนงานปัญหาสถานที่ทำแก้ไขขอดุอากับอัลลอฮ์เสร็จแล้ว ไม่ต้องเครียดแล้วไม่ต้องเก็บมาว่ามันจะออกมาดีไม่ดียังไงไม่ต้องมาเก็บมาเครียดแล้วเพราะเราได้ทำ ตามหน้าที่ของเราแล้วหน้าที่ของเราคือทำ มอบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำขอดุอาแล้วก็มอบกับอัลลอฮ์สามข้อพี่น้องครับทำ ขอดุอามอบกับอัลลอฮ์ทำหน้าที่ของเรา เสร็จแล้วเรื่อง อื่นไม่ใช่เรื่องเราพี่น้องครับ ได้ไม่ได้สำเร็จไม่สำเร็จไม่ใช่เรื่องเรามันเรื่องใครครับเรื่องของอัลลอฮ์ แต่เพียงแค่อัลลอฮ์บอกว่าวะมัยยะตะวักกัลอะลัลลอฮ์ฟะฮุฮัสบุฮ์คนที่ตะวักกัลมอบกับอัลลอฮ์อัลลอฮ์ดูแลจัดการให้เดี๋ยวดีเอง เห็นไหมฮะ สิ่งนี้ต้องอาศัยความเชื่อสิ่งนี้ต้องอาศัยการเสียบปลั๊กกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูเสียบปลั๊กกลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พลังอีหม่านให้แรงของอีหม่านกระแสของอีหม่านให้เข้ามาในจิตใจเรา เราก็จะคลายแล้วพี่น้องครับเราก็จะคลายเครียดความวิตกกังวล ครับหรือถ้าหากสิ่งนั้นเกิดมานะครับไม่เป็นดังที่เราคิดเราป้องกันดูแลและเรื่องน้ำแต่มันเกินกำลังความสามารถของเราเราขอดุอาแล้ว แต่แล้วน้ำก็ยังพังน้ำก็ยังท่วมโรคก็เรายังไม่หายพี่น้องครับอันนี้ต้องดึงอีหม่านในระดับสูงเข้ามาเพราะเราเชื่อมั่นว่าอัลลอฮ์ในนั้นมีฮิกมะห์ที่บาลิกอ ฮิกมะห์ที่บาลิกอคือแปลว่ามีวิทยาปัญญามีเหตุผลดีๆที่ซ่อนอยู่ดีกว่านั้นนะครับเชื่อมั่นศรัทธากับอัลลอฮ์เราก็สามารถอยู่ยอมรับในสิ่งนี้ได้และสถานการณ์ที่ดูเหมือนว่าเลวร้าย ไม่ว่าจะเป็นปัญหาไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคไม่ว่าจะเป็นน้ำไม่ว่าจะเป็นคน อินชาอัลลอฮ์สิ่งต่างๆเหล่านั้นมันจะแปรเปลี่ยนกลับกลายเป็นเรื่องแรงส่งแรงเป็นแรงส่งเป็นแรงบวกให้กับเราให้เราได้รับในสิ่งที่ดีมากยิ่งขึ้น เชื่อศรัทธาสิ่งต่างๆที่ผมอธิบายในวันนี้หลักสำคัญกลับมาที่ศรัทธาต้องเสียบปลั๊กเสียบอีหม่านเสียบปลั๊ก ไปยึดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พลังอีหม่านเข้ามาบริหารจัดการเราให้อีหม่านซึมซับเข้าไปให้อีหม่านมาช่วยแก้ไขปัญหาให้กับเรา วะมันยุมินบิลละฮ์ยะฮดิกัลบะ คนที่ศรัทธามั่นกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะให้ทางนำให้ทางรอดให้ทางออกให้ใจสว่างให้หัวนั้นสว่างวาบ ครับคลี่คลายปัญหาอุปสรรค นั่นคือเรื่องที่มีความสำคัญครับว่า ปัญหาของเรานั้น108คือมีมากมายมีเยอะไม่อาจที่จะนับได้แต่แก้ไขหรือรับมือได้เพียงแค่เรื่องเดียวครับเรื่องเดียวคือกลับมาหาอัลลอฮ์ให้ได้พี่น้องครับเสียบปลั๊กกลับไปสู่อีหม่านให้ได้เสียบปลั๊กอีหม่านให้ได้ให้กระแสอีหม่านนั้นไหลเข้ามาในชีวิตเรานะครับให้เตือนสติเราให้กลับมาพี่น้องครับแล้วสถานการณ์ดีๆก็จะเกิดขึ้นปัญหาก็จะได้รับการคลี่คลายวิกฤตก็จะได้รับการกลายได้รับการแปรเปลี่ยนให้เป็นโอกาสให้เป็นความดี นั่นคือเรื่องจริงครับที่เกิดขึ้น นั่นคือความดีนั่นคือความเมตตาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเรามาผ่านการเชื่อการศรัทธาในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ครับพี่น้องครับอย่าให้เรื่องเศร้าเกิดขึ้นกับเราเรามีสิ่งดีมีอัลลอฮ์มีพระเจ้ามีการศรัทธา อัลลอฮ์ทรงเมตตาทรงรักเราให้เครื่องมือต่างๆในการรับมือในการแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆนะครับทั้งหมดมาแล้วพี่น้องครับ ครับแต่ว่าถ้ามันเยอะมากเกินไปพี่น้องก็เรื่องรับมือง่ายๆครับรับมือ เรื่องเดียวเรื่องอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเสียบปลั๊กกับอัลลอฮ์ เสียบปลั๊กกลับไปสู่อัลลอฮ์อัลลอฮ์พอใจไหมดีไหม อัลลอฮ์พึงพอพระทัยไหมอัลลอฮ์ใช้อะไรอัลลอฮ์สั่งอะไรในเรื่องนี้ ครับซึ่งก็สั่งสองเรื่องพี่น้องครับคือทำให้ดีที่สุดแล้วก็ขอให้สุดหัวใจแต่แล้วสามมอบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขออย่างเดียวว่าอย่าไปก้าวก่ายเรื่องของอัลลอฮ์หน้าที่ของอัลลอฮ์อัลลอฮ์รับปากแล้วอัลลอฮ์จะทรงดูแลให้กับเรา นะครับนั่นทำเรื่องของเราให้ดีที่สุด นะครับแล้วก็อย่าไปก้าวก่ายเรื่องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาง่ายๆโดยการเสียบปลั๊กกับอัลลอฮฺเสียบปลั๊กนะครับกระแสให้กระแสอีมาน นะครับไหลเวียนสู่ร่างกายเราในวิถีชีวิตของเราสิ่งนี้ก็จะชักนำให้เราสู่ดีๆแล้วเรื่องง่ายนะครับ เรื่องดีเรื่องที่มีความสำคัญกับชีวิตเราให้สิ่งนี้เกิดขึ้นกับเราอย่างแท้จริงสมกับการที่เราเป็นมุมินเป็นผู้ที่ได้รับความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน